ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนลุมนะฮะ อยู่กับพี่เจมส์อันนั้นคือพี่เจมส์เนาะ แล้วก็ วันนี้เราจะมาซ้อม parkour กันนะครับ เป็น basic เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันดีกว่า ไม่ได้ทำ
อันนี้มีคนบาดเจ็บตรงไหน นิดนึงสวยไม่สวย ขูดกันนี้นะทุกคน นี่นะ ขอบนี้นะ นักรบย่อมมีบาดแผลนะทุกคน คนละนิดคนละหน่อย
ก็สวยต่อไปพี่เจมส์บอกว่าให้ลองกระโดดจากตรงนี้นะ ขึ้นไปนู่น ครั้งแรกนะทุกคน <laughs> ร้องต่ำ คือทุกคนเข้าใจความรู้สึกคนไม่เคยเล่นไหมมันจะแบบว่า มันไม่เคยอ่ะ มันแบบ feel ครึ่งเอวอ่ะ <laughs> เลิกบ่นเลิกบ่นเดี๋ยวเราจะสอนต่อ ทุกคนนะมันมี stage ตรงนี้นะถ้าเราไม่ผ่านนะแสดงว่าเรายอมแพ้นะทุกคนใช่ไหมพี่เจมส์
กากมาก
กากมากนะทุกคนฟังไว้นะกากมากนะเข้าใจไหมมันกากมาก <laughs> เพราะฉะนั้นเราทำไม่ได้นะ
ไม่ให้กำลังใจเลยอะ
มีความกากที่ต้องเอาชนะนะทุกคน
ไหนนะขึ้นทีละเท้าเหรอไม่ใช่ใช่แล้ว
เดี๋ยว <laughs> มาก็ไม่รอด
รอด
หมายถึงผมไม่รอด
รอดรอดเชื่อดิ
อ๋อนะครับทุกคนใจมันไม่ได้นะผมอะ <laughs> พูดเลย ใจมันไม่ได้แล้วเดินไปนู่นแล้วนะ <laughs> ก็มันอยู่ที่ใจนะทุกคนแต่ผมอะ ที่ป๊อตไง <laughs> ต้องใช้เวลานานโคตรๆกว่าจะได้สักท่าหนึ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะข้ามไป stage ถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก ซ้อมพวก basic backflip อะไรพวกเนี้ย side flip นะครับ แล้วก็เป็นท่าพวก cartwheel พวก roundhouse อะไรพวกเนี้ยครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าซ้อมอะไรกันบ้าง
อันดับถัดไปก็หรือ basic กันก่อนนะทุกคน วันนี้พี่เจมมีความตั้งใจว่าจะ double back นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมหันกลับมาแปลว่าใช่นะยิ้มนี้ว่าใช่
เป็นแบ็คเหรอ easy
easy ได้ยินไหมทุกคน easy <laughs> เฮ้ยม้วนหลังสองรอบก็มา
กิ้งม้วนหลังสองรอบ กิ้งไงกิ้งเอา
กลิ้งสองรอบคือไม่ใช่กลิ้งแบบ backflip นะกลิ้งแบบตกเขาทุกคนเคยเจอไหม <laughs> ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะเราไม่ได้มีตัวกันสั่นนะทุกคน ก็
เขาจะไล่เราไหมวะเนี่ย
นั่นน่ะประเด็นคือเขาจะไล่หรือเปล่านะทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเราไม่รู้ครับ
อ่าฮะ มาถึงสนามหญ้าที่เราผู้มีฝีมือในตำนานก็มาฝึกฝนวิชากันแถวนี้นะทุกคน ไม่มีฝีมือก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ก็เรียกสนามหญ้าในตำนาน <laughs> ยอดฝีมือทั้งหลายต้องฝึกแถวนี้มาก่อนนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะหาโขดหิน สักอันนะครับ เพื่อวางของนะครับไม่ใช่ไว้ตีลังกานะเพราะเรายังไม่ได้เพราะเราลืมไปหมดแล้วนะต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่เจมส์จะเปิด double back ก่อนนะทุกคน เป็น round off double back ลงแล้วเอาหน้าจุ่มลงกับพื้นนี้ จุ่มลงกับพื้นเดี๋ยวผมเตรียมเบอร์โรงพยาบาลไว้
พี่เจมส์เดี๋ยวเราซ้อมกันต่อนะพี่ คัดวิว หรือชาวบ้านเรียกว่าล็อกเปียนนะทุกคน กี่รอบพี่
ทุกวันเลยเป็นทุกวัน เราก็จะตั้งกล้องมาซ้อมกันยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะไป เขาเรียกอะไรไปควิกปรับเวลาให้มันเร็วๆ ก็ ไม่ได้ฝ่ายไปก่อนไงพี่ ตาพี่เจมส์แล้วนะฮะ ถ้าอะไรพี่ กัมมี่ที่แปลว่าหมากฝรั่ง เฮ้ วีไปเลยเหรอ วีวิท แล้วเขารอดไง
บีทวิตนะ บนสนามหญ้า ครั้งแรก
ถ่ายมาที่มา
หมุนอย่างนี้นะทุกคนหมุนอย่างนี้หมุนอยู่กับที่
อยู่ที่แกต่อยอ่ะ
มันอยู่ที่ต่อยนะครับ
จะต่อยสเปซสปะ
ก็นะครับ หลังจากฟังทฤษฎีมาแล้ว
สวย สวย
ก็นะครับหลังจากที่ล่วงไปเยอะนะครับ ก็รู้สึกว่าต้องพักสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราข้าม B twist ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเอาท่าอื่นก่อนนะ take ที่อะไรไม่รู้นะครับของพี่เจมส์นะ มาพี่มามาเร็วมาเร็วยืนค้างกันแล้วมันเร็ว อันนี้ท่าหลังเป็นมุกนะทุกคน
โคตรรักไก่เลย นี่ตุเล่มาก
ท่าหลังเป็นมุกนะท่าแรกเป็น B twist ส่วนท่าหลังเป็นท่า catch a frog จับกบ <laughs> ก็ take ต่อไปนะครับ backflip นะเป็นท่าที่เราทำได้อยู่แล้วนะเราก็จะ feeling good
พร้อมยัง
อ่ะพี่เจมมาก่อนเลย
เอาเล่นพร้อมกันดิ
เอาเหรอ ไม่มี take เลยเหรอ
เอาจบ หนึ่งสองสาม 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 เหี้ยอะไรกับกูเนี่ย เฮ้ยช้าแล้วเร็ว เฮ้ย หนึ่งสองสาม
อ้าวหายแล้ว มันต้องมองตรงๆพี่
ตรงตรง ดึงขึ้นซ้าย ดี หนึ่งสองสาม ในรอบ5 เดือนนะ จะตายหายแล้ว เหี้ยยังยืนกันอยู่เลย ยังไงหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยทุกค
เชอหลอก
นเห็นไหมเขาออกกระดาษแล้วผมก็ออกกระดาษตามกันนะ <laughs> เอาค้อนนะ
เชอหลอก เบอร์เยอะ ไปดิแล้ว เอ๊ะแพ้แล้วเอามือแตะปืน
โคตรต่ำอะ โคตรต่ำ
รอยกต่อไปตอนนี้ ชินแพ้นะครับ
ตอนนี้ผมแพ้นะ <laughs> ผมเอามือไปแตะพื้นนะทุกคน
แพ้แล้วรอรอบต่อไปครับพัก
เรามาต่อกันในราวที่2ทุกคน
เบสปีนะฮะ
เราจะแข่งด้วยกัน3รอบนะ
รอบนี้ไอชินแพ้ก็คือแพ้
ซึ่ งถ้าผมแพ้ก็คือแพ้ไปเลยนะ แต่ถ้าชนะก็ไม่มีอะไรนะทุกคน
ถ้าชนะก็ได้เล่นต่อ
ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
ตายตายกูตาย
เอาไอ้วะ
ตาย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  ยังรอดอยู่ อย่าให้มันยื้อ
ไอ้ โอ้
เฮ้ยยังรอดอยู่
หนึ่งสองสามไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
ไป เดี๋ยวเปล่าแล้ว เฮ้ยรอด มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นแหละ อ่อนแอ ตายแล้วเนี่ย
จะตายอยู่แล้ว
นี่จะตายแล้วเนี่ย
ผมเนี่ยตาย
ขาอ่อนจริง เหี้ยยังรอด
หนึ่งสอง เอ้ยเอ้ยรอดก็ตายแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรอ่อนแอเลย
ไอ้เหี้ย
ไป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  เดี๋ยวหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเนาะ
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง
กูอีกแล้วเนี่ย
สอง ยอมยัง
ไม่เราจะไม่ยอม เราทูนะผมแพ้นะ
ที่นี่ครับจบ
เหี้ยโคตรเหนื่อย ตอนนี้นะทุกคนฮะฝนตกนะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะมันตกแบบปล่อยๆอ่ะ เราก็ต้องไปหลบ ที่ศาลาด้านนู้นก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เราจะ
อะไรนะ
หยุดกันแต่เพียงเท่านี้เพราะว่า ฝนตกมันซ้อมต่อไม่ได้นะทุกคนนะครับ
ตอนไหนนะ
ก็ กำลังเดินกลับกันนะครับ ก็ถามว่าทำไมเราไม่ทำคลิปสอนหรือคลิปแนะนำนะก็ เพราะว่ายังไม่เก่งพอนะครับที่จะแนะนำใครได้นะขนาด backflip อย่างเบี้ยวเลยนะทุกคน ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สั่นที่บ่ายเลยสำหรับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะบาย